สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนครับมาอยู่ที่ กลางทุ่งนาอีกนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไร่ถั่วเขียวนะครับ ปลูกกันเยอะเลยครับ ไร่ถั่วเขียว ไม่ต่ำกว่าสิบไร่เลยครับ ตรงนี้ อีกหน่อยก็คงได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นี่ ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เก็บบรรยากาศยามเย็นที่ แถวๆบ้านมาให้ดูนะครับ นี่ครับ ตรงนั้น ที่เขาวิทน้ำอยู่ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร น่าจะ ปลูกผักนะครับ น่าจะปลูกผัก ตรงนี้ก็จะเป็นสวนยา โอเค เดี๋ยวไป ไปกันต่อครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศตรงนี้นะครับ เคยมีคนมาหาปลาเยอะเลยนะครับ แต่ตอนนี้ น้ำแห้งนะครับ ดินแตกนะครับ ที่บ้านผมก็เรียกว่าแตกเขิบนะครับ <laughs> ก็ ผมคิดว่านะครับ วันไหนผม อาจจะมานะครับ อาจจะมาอาจจะมาเหยียบดูปลาไหลนะครับ ก็ กินไม่ค่อยเป็นแล้วครับปลาไหล แต่ว่าจะลองมาหาดูนะครับ มาเหยียบดู ตรงที่ คิดว่าจะมีนะครับ เพราะว่าผมพอฟังเสียง ปลาไหล ออกนะครับ เวลาเขาขยับตัวใน ใต้ดินนะครับ จะมีเสียง เวลาเราเหยียบไปจะมีเสียงนะครับ พอพอรู้อยู่ เพราะว่าเคยไปหาที่ บ่อปลาเพื่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อครับ ตรงนี้นะครับ ถั่วเขียว เยอะมากๆครับ เป็นฝักดีมากครับ ถั่วเขียวตรงนี้ ครับ ตอนนี้พระอาทิตย์นะครับกำลังจะลับขอบฟ้านะครับ แต่ว่ามีก้อนเมฆนะครับมาบังก่อน ก็เลย ไม่เห็นพระอาทิตย์นะครับ ก็จะมีนกนะครับ ไปเกาะตาม กิ่งไม้นะครับ นะครับ เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังกลับบ้านกันตอนนี้ นะครับ กำลังกลับบ้านกัน มืดแล้วครับใกล้จะมืดแล้ว โอเคเดี๋ยวไปกันต่อจะไปต่อก็มาเห็นนี่ครับมะขามเทศนะครับผม มาเห็นมะขามเทศได้กินมะขามเทศอีกแล้ว ใส่กระเป๋าเลยครับวันนี้ เยอะเลย นี่อีกลูกหนึ่ง อีกฝักหนึ่ง กำลังแดงเลยครับกำลังจะแดงเลยครับ แล้วก็นี่อีกฝักหนึ่งนี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ โอ้อยู่ด้านล่าง เกียดลงไป ก็อยู่สูงพอสมควร ว้าวว้าวว้าว ครับลูกแดงๆนะครับ ดินไม่แห้งครับตรงนี้ นี่ ชุบ นี่ ชุบ สูงมากก็เอาไม่ได้นะครับ เอาไม่ได้ นี่ครับ ได้เยอะครับวันนี้ ครับมาเก็บมะขามเทศกินครับ <laughs> นี่ครับ ครับ ว้าว เฮ้ยอะไรวะ มี โอ้ได้ได้เยอะนะครับนี่ มาไปแล้ว ครับเป็นบรรยากาศนะครับพระอาทิตย์กำลัง จะลับขอบฟ้านะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ นี่ครับ บังแสงพระอาทิตย์ อ้าวหรือว่าลับขอบฟ้าไปแล้ว นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ เห็นพระอาทิตย์ไหมครับอยู่ตรงนั้นครับพระอาทิตย์ กำลังจะ ลับขอบฟ้าครับ ว้าว เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาชม อะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมาแล้วก็พาเพื่อนๆนะครับมาเอามะขามเทศนะครับ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ก็อร่อยอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวกินโชว์เลยครับ เดี๋ยวกินโชว์เลย นะครับ หวานนะครับหวานมากๆเลย อืม อืมอร่อยกินยิ่งอร่อยครับ เอาอีกสักหน่อย เอาให้หมดฝักครับ ยังไม่หมดฝัก ครับ เห็นแบบนี้เราคิดถึงสมัย วัยรุ่นนะครับ ไม่ใช่วัยรุ่นสิ สมัยยัง อายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดนะครับคิดถึงตอนนั้นนะครับ อยู่ในบรรยากาศแบบนี้ อยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับ ตอนอายุสิบเจ็ด ตอนอายุสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ ผมก็ทำสวนยานะครับทำช่วยแม่ ทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับก็เป็นเป็นช่วงวัยรุ่นนะครับก็ จะ คึกคะนองหน่อย ก็ ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับตอนนั้น โอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวนยานะครับอันนี้จะเป็นยาร้อยนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นยาร้อยแต่นู่นนะครับ เขียวๆอยู่นู่นน่าจะเป็นยาเส้นนะครับหรือว่ายาฟันนะครับก็เอามาฟัน เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับแล้วก็ไปส่งบริษัทนะครับหรือว่า มีพ่อค้าคนกลางนะครับมารับซื้ออันนี้จะเป็นยาร้อยนะครับนี่จะส่งเข้า โรง บ่มนะครับเตาบ่มหรือว่าเป็น เป็นกึ่งเอกชนหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้นะครับเขาเรียกว่าโรงบ่ม เป็นโรงบ่ม ที่ รัฐบาลรับรับผิดชอบอยู่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ที่เขาเรียกว่าโรงบ่มโรงบ่มเนี่ย เป็นรัฐบาลเขารับผิดชอบในส่วนนี้ด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ อันนี้ผมก็รู้แค่นี้ว่าเขาไปส่งโรงบ่มนะครับเขาจะมีโควต้ามาให้แล้วก็ ส่ง ทำเสร็จเขาก็ส่งเข้าไปใน ส่งไปให้นะครับเอาไปคัดไปอะไรแล้วก็ ซื้อขายกันทำการซื้อขายกันแล้วก็ ซื้อขายเสร็จก็ยังไม่ได้เงินตอนนั้นนะครับต้องรอดูก่อน แล้ว วันหลังก็ค่อยไปเอาอีกไปเอาเงินนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อโอเคครับก็ คลิปนี้ก็คงจะ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็เดี๋ยว ไปดูอีกนิดนึงนะครับ ว่าจะมีอะไร ถ่ายให้เอ่อมีอะไรให้ผมถ่ายเอามาให้เพื่อนๆดูหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ เอาไม่ถึงครับ โอเคครับ คลิปคลิปนี้นะครับ ก็ พาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ โคกหนองนานะครับที่ทุ่งสำเหล่าใต้นะครับ ก็ คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับคลิปคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม